โครงการ ICARUS ติดตามสัตว์ป่าด้วยเทคโนโลยีอวกาศเพื่อไขปริศนาทางวิทยาศาสตร์ โครงการ ICARUS ความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อการวิจัยสัตว์โดยใช้อวกาศ ติดตามการเคลื่อนไหวสุขภาพ และสภาพแวดล้อมของสัตว์นับพันแบบเรียลไทม์ โดยใช้ดาวเทียมที่ SpaceX นำส่งสู่อวกาศการปล่อยดาวเทียมนี้เป็นการทดสอบระบบใหม่ หลังจากโครงการหยุดชะงักไป สาม ปี มีแผนจะปล่อยดาวเทียมเพิ่มอีกในอนาคต อุปกรณ์ติดตามขนาดเล็ก ติดตัวสัตว์ จะส่งข้อมูลไปยังดาวเทียม ซึ่งบันทึกพิกัด จี พี เอส อุณหภูมิร่างกาย สภาพอากาศและความดันอากาศ นักวิทยาศาสตร์หวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยทำนายสภาพอากาศ การแพร่กระจายของโรค และตอบคำถามสำคัญ เช่น การหายไปของนกหลายพันล้านตัว หรือการที่สัตว์สัมผัสภัยพิบัติล่วงหน้าได้อย่างไร ในปีหน้าจะเริ่มติดแท็กและติดตามสัตว์ ห้าพันลบหนึ่งหมื่น ตัว และตั้งเป้าขยายเป็น หนึ่งแสน ตัวในที่สุด